ให้ดีนะคะ นี่เล่าจากประสบการณ์ที่เจอมาเลยนะคะ มีครั้งหนึ่งมี ในหน้ามาบอกว่ามีที่ที่เซนหลุยเนี่ยวาละสองแสนถูกถูกเพราะแถวนั้นน่ะที่แถวติดถนนใหญ่เขาขายกันสองล้านแล้ว แถวสาทรนะคะ แปลงเนี้ยเข้าซอยไปนิดเดียวเองขายแค่สองแสนเองถูกถูกเราก็รีบตื่นเต้นรีบไปดูใหญ่เลย ปรากฏว่าโอ้โหซอยมันแคบประมาณสี่เมตรรถสวนไม่ได้ แล้วก็ สิ่งแวดล้อมก็เหมือนกึ่งกึ่งสลัมนะคะ ก็เลยทำให้ ที่แปลงนั้นถึงแม้ว่าสองแสน แปลงหน้าซอยเนี่ยซื้อสักห้าแสนเนี่ยยังทำอะไรสร้างได้มากกว่าไอ้สองแสนเนี่ย สิ่งแวดล้อมมันไม่น่าอยู่เลย รับมาก็ขายยากนะคะ รับมาสองสามปีแล้วตอนนี้ยังขายไม่ได้เลย วันนี้จะให้หลักการว่าการดูที่เนี่ยเขาดูอะไรบ้างก่อนที่จะรับที่มาขายนะคะอ่า ก่อนอื่นแบ่งเป็นสามเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกเนี่ยนะคะอ่าเราต้องดูของจริงดูกายภาพ เรื่องทำเลที่ตั้ง เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเนี้ยเป็นสลัมอะไรอย่างเงี้ยซอยแคบๆอย่างเงี้ยการเดินทาง เป็นยังไงอ่าต่างๆ ซอยกว้างซอยแคบ สิ่งแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวกแถวนั้นต่างๆ อันที่สองต้องดูว่าสร้างอะไรได้ ถ้าซอยแคบๆแบบนี้จัดสรรก็ไม่ได้ สร้างตึกก็ได้ สามสี่ ชั้นนะคะ มันก็รับมาก็ไม่ไม่มีประโยชน์ ถ้าซอยต้องหกเมตรขึ้นไปนะคะ มันถึงจะสร้างตึกได้ อย่างน้อยสักเจ็ดชั้นนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก่อนที่เราจะไปฟังต่อ ก่อนไปฟังต่อช่วยกดทั้งสี่ปุ่มข้างๆเลยนะคะ กดไลค์แชร์เม้นต์นะคะค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปนะคะ อ่าข้อที่สองที่เราต้องดูดูเรื่องเอกสาร เอกสารเนี่ยว่าใครเป็นเจ้าของพลิกดูด้านหลังนะคะ เจ้าของตัวจริงไหมยังไงเอกสารสำคัญนะคะ แล้วก็รูปร่างที่ดินกว้างยาวหน้ากว้างมันก็จะสวยกว่า พวกหน้าแคบๆนะคะ เพราะเวลาสร้างมันต้องเอ่อล่น รอบตึกนะคะทำให้หน้าแคบแล้วสร้างอะไรไม่ได้ อันที่สามเนี่ยก็คือต้องตรวจสอบเรื่องราคา ถ้าในหน้าทั่วไปเนี่ยก็จะใช้หลักการ comparable approach ก็คือว่าตรวจเปรียบเทียบกับราคาใกล้เคียงที่ลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ ถ้าท่านสนใจเรื่องดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ต้องอ ติดตามไว้นะคะ จะมีเรื่องอย่างนี้มาเล่าให้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ ถ้า ถ้าท่านจะฟังให้มันละเอียดลงไปนะคะ เราจะมีอยู่ใน บทเรียนคอร์สสอนสร้างในในหน้า พันล้านนะคะ คอร์สเนี้ยถ้าใครมาเป็น ในหน้าเครือข่าย เอฟ เอ็น เอ แล้วเนี่ย ก็จะได้ เรียนฟรีนะคะ สิบสอง บทปังๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบ การเปรียบเทียบราคา การ ตรวจสอบเรื่องเอกสารต่างๆนะคะค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะ เรียนฟรีก็ได้นะคะ หรือว่าเรียนแล้วสนใจจะเป็นเครือข่าย เอฟ เอ็น เอ นะคะ ก็ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์เก้าแปด นะคะ เนี่ยค่ะ ศูนย์เก้าแปด สี่หกเก้า เก้าสามห้าหก หรือ ไลน์ แอด เอฟ เอ็น เอ ดอท ฟอร์ เบส นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ